การคูณ A สองจุดสี่ คูณ หนึ่งร้อย เรามาเขียน สองจุดสี่ ในตารางแสดงจำนวนกันค่ะ เราสามารถคูณ หนึ่งร้อย ได้โดยการย้ายหลักสองหลักไปทางซ้าย และในช่องหลักหน่วยเติมศูนย์ค่ะ สองจุดสี่ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ B ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า คูณ หนึ่งร้อย เรามาเขียน ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า ในตารางแสดงจำนวนกันค่ะ เราสามารถคูณ หนึ่งร้อย ได้โดยการย้ายหลักสองหลักไปทางซ้าย เราสามารถลบศูนย์ในช่องหลักร้อยและหลักสิบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่จุดห้า ค่ะ การคูณ A หกจุดศูนย์ห้า คูณ หนึ่งร้อย ในการคูณ หนึ่งร้อย เราสามารถย้ายจุดทศนิยมไปทางขวา สองจุด หกจุดศูนย์ห้า จึงเท่ากับ หกร้อยห้า ดังนั้น หกจุดศูนย์ห้า คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ หกร้อยห้า ค่ะ B สิบห้าจุดแปด คูณ หนึ่งร้อย ย้ายจุดทศนิยมไปทางขวา สองจุด เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ดังนั้น สิบห้าจุดแปด คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ